Vasily Zaitsev มือสไนเปอร์ สองร้อย ศพฮีโร่ของสหภาพโซเวียต Vasily Zaitsev เกิดในครอบครัวชาวนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เขาฉายแววความเป็นยอดสไนเปอร์มาตั้งแต่เด็ก โดยเรียนรู้ทักษะการยิงปืนผ่านการล่าสัตว์กับคุณปู่และพี่ชายของเขาก่อนจะเข้ารับราชการทหารในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อเยอรมันบุกสตาลินกราด ทหารของโซเวียตพยายามป้องกันเมืองอย่างสุดชีวิต ซึ่งวาซิลีก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาประจำในกองทหารปืนไรเฟิลที่ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนปี หนึ่งเก้าสี่สอง Vasily Zaitsev มีทักษะการใช้ปืนไรเฟิลที่แม่นยำมาก เขาได้กลายมาเป็นพลซุ่มยิงซ่อนตัวอยู่ในจุดต่างๆของเมือง ร่วมกับคู่หูของเขา นิโคลาย คูลิคอฟ Vasily Zaitsev ต่อสู้ในสตาลินกราดจนถึงเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าสี่สาม เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ โดยก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บ เขาสังหารข้าศึกไปมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า คนด้วยตัวคนเดียว และกลายเป็นฮีโร่ตลอดกาลของสหภาพโซเวียต